สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานนะคะ โดยรถยนต์ที่เราเช่ามาจากกรุงเทพนะคะ ใช้เวลาตอนนี้ สิบสี่ ชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ถึงเลยนะคะ เนื่องจากว่าเรามาตรงกับช่วงเทศกาลพอดีเลยเป็นเทศกาลสงกรานต์นะคะ ตอนนี้อีกประมาณ ห้า นาทีก็จะถึงแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เราเคยไปแล้วแหละครั้งหนึ่งแต่เราก็อยากเห็นอีกว่าแบบเอ๊ะถ้ามาอีกรอบหนึ่งมันจะสวยเหมือนเดิมไหมเนาะ เราได้ติดต่อกับพี่เจ้าของเรือไว้แล้วนะคะเพราะว่าเราก็เคยใช้บริการเขาแล้วครั้งหนึ่งเราก็จะไปเจอเขาที่ท่าเรือนะคะ แล้วก็ส่วนที่พักนะคะเขาก็จองให้เราด้วยเหมือนกันเลยนะคะโอเคใกล้ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็หาที่จอดรถนะคะ ก็จะมีให้นะคะ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คืนละ แปดสิบ บาทนะคะ ฝนตกนะคะ ก็เลยต้องซื้อเปลี่ยน เป็นเลนส์โค้ทนะคะเสื้อกันฝน เพราะว่าไม่ได้เอาร่มมา เฮ้ย เปิดยังไงวะ แกะยังไง เดี๋ยวเป็นหวัด เดี๋ยวเขาคิดว่าเราติดโควิด เรียบร้อย นี่ก็คือพี่ไผ่นะคะ พี่ไผ่เป็นคนขับเรือที่เรารู้จัก เออ แล้วก็ติดต่อเขาไว้ เขาก็ช่วยถือของ
ครับจองก่อน
โอเค ให้พี่ <laughs> ของฝาก <laughs> ของฝากแต่ไม่ได้เอาไม่ได้ซื้อมาจากกรุงเทพ ซื้อมาจากที่นี่เลย <laughs> ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ให้มาตรงนี้นะคะ มาจ่ายค่าธรรมเนียมในการใช้บริการท่าเรือนะคะ ผู้ใหญ่คนละสิบบาท ก็มาตรงนี้ตรง จุดจุดจุดคัดกรองอีกอันหนึ่งเหรอ คัดกรองหลายอันจัง ที่นี่ก็เป็นในส่วนของอุทยานเขาศกนะคะ เป็นพื้นที่ของอุทยานเขาศกนะคะ
อ๋อนี่ไป หน้าห้องน้ำเนี่ยตรงนั้นอะไปจ่ายค่าธรรมเนียม
โอเค
อืมแล้วก็กลับมาลงทางนี้
ได้
เดี๋ยวพี่ไปขยับเรือมามารับ
โอเค อ่ะ เดี๋ยวนี้เขามีระบบเครื่องจำหน่ายบัตรเป็นแบบนี้นะคะ machine ไปแล้ว แล้วเราก็จะเดินลงไปท่าเรือนะคะ พี่ไผ่เขากำลังไปเอาเรือให้เราอยู่ ที่นี่คนไทยเสียแค่ยี่สิบบาทเอง เอ๊ะยี่สิบหรือสี่สิบบาท คนไทยเสียแค่สี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ค่าเรือยี่สิบบาท ค่าเรือนี่ไม่ใช่ค่าเรือไปนู่นนะ ค่าเรือหมายถึงว่าเอาเรือเข้าสถานที่ National Park นี่คือป้ายเขาศก มาแล้วเรือ อันนี้เรือก็เหมานะคะ คืนละ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ที่พักที่เราจะไปพักนะคะ ชื่อว่าลากูน่าเชี่ยวหลานนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปที่พักเราจะไปดูจุดชมวิวสวยๆกันนะคะ เป็นกุ้ยหลินเมืองไทยนะคะ เป็นจุดที่แบบมาถึงต้องมานะคะ
Smoke, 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 fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never End, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it and you never break apart.
โอเคนะคะ นี่ก็คือกุ้ยหลินนะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ใครที่มาถึงเขื่อนนี้แต่ว่าไม่เห็นกุ้ยหลินนะคะ ถือว่ามาไม่ถึงเลยทีเดียวนะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ที่เราไม่ได้ไปดูพระอาทิตย์ตก เพราะว่าวันนี้ก็ฝนตกพอดีเลยมันไปก็ไม่เห็นอยู่ดีนะคะ เราก็เลยตัดสินใจกลับที่พักนะคะ ระหว่างทางก็เห็นน้องลิงนะคะกำลังห้อยโหนกับต้นไม้เลย เราก็สงสัยเหมือนกันนะว่าลิงที่อยู่บนเขาอย่างนั้นเขากินอะไรเป็นอาหารนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากต้นไม้สีเขียวๆ ในที่สุดก็ถึงแล้วที่พักชื่อว่า The Laguna Chiew Larn นะคะ ตอนเราไปถึงก็ใกล้เวลาดินเนอร์พอดีเลยนะคะ วิวของที่พักนะคะ ก็จะเห็นภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของห้องพักนะคะ มีเตียงให้สองเตียง แล้วก็มี air conditioner นะคะ จะบอกว่าที่พักบนเขื่อนไม่ได้มีแอร์ทุกที่นะคะ เพราะว่าบางที่มันก็แบบเป็นห้องพัดลมเนาะ เพราะว่าอากาศที่นี่มันก็ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแอร์ก็ได้ ส่วนไฟนะคะเขาก็จะมีแบบจำกัดเวลาให้ว่าแบบใช้ได้ถึงตอนนั้นตอนนี้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ น้ำก็เช่นกันนะคะ แต่ละห้องนะคะมีที่นั่งเล่นอยู่หน้าห้องนะคะ แล้วก็มีชูชีพไว้ให้ด้วย เพราะว่าแบบน้ำที่นี่ลึกมากนะคะ ถ้าจะว่ายน้ำต้องใช้ชูชีพเท่านั้นนะคะ หลังจากที่ชมห้องได้สักพักนะคะ แล้วก็ออกมาทานข้าวเย็นนะคะ เราไม่ได้ถ่ายมาให้เนาะ เพราะว่าตอนนั้นหิวมากๆเลยนะคะ โดยรวมอาหารก็ใช้ได้นะคะ ที่นี่ก็มี breakfast แล้วก็ dinner ให้รวมในราคาห้องแล้วนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้เราก็มีนัดกับพี่คนขับเรือนะคะ ว่าเราจะไปดูหมอกกันตอนหกโมงครึ่งนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็เลทไปมากกว่าสิบนาทีแล้ว เพราะว่าตื่นสาย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหน้าห้องนะคะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคน ตื่นมาก็จะเห็นหมอกอย่างนี้เลยนะคะ ทางนู้นสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกัน แผนของเราวันนี้นะคะ ก็คือไปดูหมอกตอนเช้าใช่ไหม ดูเสร็จก็กลับมากินข้าวนะคะ กินข้าวเสร็จ เก้าโมงเราก็ต้องเช็คเอาท์แล้วนะคะ ที่นี่เขาให้เช็คเอาท์ เก้าโมงเนาะ เพราะว่าเรือเขาก็ต้องกลับไปที่ท่าทางนู้นนะคะ ก็ไปรับลูกค้ารายต่อไป แต่เราก็จะเดินทางต่อไปอีกจังหวัดหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวไปหาพี่ขับเรือดีกว่า เราจะได้ไปดูหมอกกัน ไปกันเลยนะคะ <laughs> พี่ไผ่นี่ก็ยกมืออย่างเดียวเลย ถือ ถือเจลล้างมือนะคะ ที่นี่โควิดอันตรายนะคะ ต้องระวังตัวให้ดีนะคะ คนอื่นเขาไปดูหมอกกันจนกลับมาแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ออกไปเลย ออกเรือแล้ว จุดมุ่งหมายของเราก็คืออยู่ข้างหน้านะคะ เออหวังว่าหมอกมันจะไม่หมดก่อนนะ พอมาถึงนะคะหมอกก็เหลือแค่นี้แล้วอ้า แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันดีกว่า หิวข้าวแล้ว กลับไปที่พักนะคะไปกินข้าว ข้าวเช้าเรากินแค่โจ๊กนะคะ ข้าวผัดก็มีแหละ แต่เราไม่กิน อันนี้คืออาหารเช้าของเขานะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเท่าไหร่ ผัดหมี่ ข้าวผัด แล้วก็โจ๊ก แค่นี้แหละ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับแล้ว ตอนนี้อากาศข้างนอกร้อนมาก ได้ยินเสียงเรือไหม ก็คือคนเขาก็ทยอยกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ โห ร้อนอย่างแรงเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวพีพีไอแลนด์ต่อนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปหรือเปล่านะ อยู่อยู่ที่อารมณ์ด้วย ถ้าขี้เกียจก็ไม่ทำ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย